พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก สี่หนึ่งเก้าห้าสาม สี่หนึ่งเก้าห้าสาม เลขสี่ตัว หนึ่งเก้าห้าสาม หนึ่งเก้าห้าสาม เลขสามตัว เก้าห้าสาม เก้าห้าสาม เลขสองตัวบน ห้าสาม ห้าสาม เลขสองตัวล่างออก หกสอง หกสอง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ หวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก สี่เจ็ดหกสามศูนย์ สี่เจ็ดหกสามศูนย์ เลขสี่ตัวที่ออก เจ็ดหกสามศูนย์ เจ็ดหกสามศูนย์ เลขสามตัวที่ออก หกสามศูนย์ หกสามศูนย์ เลขสองตัวบนที่ออก สามศูนย์ สามศูนย์ เลขสองตัวล่างที่ออก เจ็ดสอง เจ็ดสอง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก เจ็ดแปดสี่สามหก เจ็ดแปดสี่สามหก เลขสี่ตัว แปดสี่สามหก แปดสี่สามหก เลขสามตัว สี่สามหก สี่สามหก เลขสองตัวบน สามหก สามหก เลขสองตัวล่าง หนึ่งหนึ่ง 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 ครับ ผลหวยฮานอยย้อนหลังวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว หกสามแปดแปด เลขสามตัว สามแปดแปด เลขสองตัวบน แปดแปด เลขสองตัวล่าง สองเจ็ด วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว สี่แปดห้าหนึ่ง เลขสามตัว แปดห้าหนึ่ง เลขสองตัวบน ห้าหนึ่ง เลขสองตัวล่าง สี่หก วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เลขสามตัว เจ็ดเจ็ดศูนย์ เลขสองตัวบน เจ็ดศูนย์ เลขสองตัวล่าง สามสอง วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว แปดหกแปดหนึ่ง เลขสามตัว แปดหกแปดหนึ่ง เลขสองตัวบน แปดหนึ่ง เลขสองตัวล่าง หกห้า ครับ